ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างครับผม พอดีออกมาเล่นท่งนาครับ มาเห็นเพิ่นไฮ่มันเพิ่นนะครับ อันนี้มันหน้าแล้งเพิ่นอาจจะบ่งามปานใดเนาะครับ มาสะออนครับ เอฟซีครับ ทุกท่านครับ ผมมาสะออนหญ้า นี่ครับ หญ้าเพิ่นปลูกไว้ให้งัวครับ เพิ่นปลูกต่อกันกับร่องมันเลยครับ นี่ครับ เบิ่ง นี่ครับ เพิ่นปลูก นี่ครับ หลังจากที่เพิ่นปลูกมันแล้ว สงสัยลำมันเพิ่นบ่พอมั้งครับ หรือว่ามันสิแห้งนะครับ เพิ่นก็เลยพากันปลูกหญ้านะครับ หญ้าให้งัวครับผม เบิ่ง แต่สะออนเนาะครับ เขียวงามให้ นี่ครับ คาดว่าเป็นหญ้าเนเปียเนาะครับ หญ้าเนเปียเพิ่นว่าดี งัวกินดีครับ หญ้าตัวนี้ครับ สำหรับผู้ใดที่เฮ็ดเลี้ยงงัวนะครับ นะครับ เป็นตาปลูกไว้นะครับ เป็นตาปลูกไว้ เพิ่นว่าปลูกคล้ายๆกันกับอ้อยเลยครับ นี่ครับ นะครับ พอดีพ่อตากับยายลาวเพิ่นมาตัดเอาพอดีพอดีครับ เดี๋ยวผมสิไปถามเพิ่นเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดปลูกแบบใดเนาะครับ สะออนอีหลีครับ งามนะครับ หญ้าเพิ่นงามให้ เดี๋ยวไปถามตากับยายเพิ่นเบิ่งเนาะครับ ขออนุญาตครับ คุณตาคุณยาย สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ
โอ้ พอดีผมมาเห็นหญ้างามให้ ผมสะออนหญ้าครับ คุณตาคุณยายครับ โอ้ย อันนี้ตัดไปให้งัวเนาะครับ ปลูกให้งัว
ตัดให้งัว
อ๋อ
ให้วัวค่ะ
บ่ค่อยเห็นอันนี้ปลูกแบบนี้ ผมนึกว่าคือจั่งปลูกอ้อยนี่ครับผม คุณตา เป็นไงครับหญ้านี่ เอิ้นว่าหญ้าหยังครับนี่
เนเปีย
หญ้าเนเปีย
เนเปีย
อ๋อ ไอ้งัวกินดีอยู่
โอ้ เกรดเอของมันประเภทหญ้านะ
เป็นหญ้า เพิ่นว่ามันเป็นหญ้า วิตามิน
ดีขึ้นกับต้นข้าวโพดเฮา
เอาแม่นบ่ครับ
เออ แม่น
ไอ้คุณตาปลูกแบบใดครับ
เอาซักลงแล้วก็เฮาตัดเอาแล้วมาเฮาปลูกคืออ้อยเฮานี่ล่ะ
ปลูกคืออ้อยเลย
คืออ้อยแหละ แต่ว่าเฮาจะ
วางลำ แต่ว่าเฮาสับ
สับ
สับเป็นสองข้อ สามข้อ แล้วแต่ระยะเฮาต้องตัดเป็น สับ
เฮาบ่ต้องกบหนาปานใด กบเพราะมันบินแน่บ่บินแน่
ครับ แล้วบัดนี้อันอายุการตัดเป็นจั่งใดครับ อันนี้อายุจักเดือนแล้วครับนี่
เดือนธันวา ปลูกเดือนธันวา
ปลูกเดือนธันวา 2 เดือนตัวนี้ แม่นบ่ 2 เดือนกว่าครับ ตอนนี้ก็ประมาณวันที่ 8 มั้ง 7 ไป 7 มีนา
เพราะว่าบ่มีน้ำเข้าได้จ้ะ มันเลย
อ๋อ
ปลูกตามแล้ง ตาม
ถ้ามีน้ำ
ตามธรรมชาตินี่นะ
อ๋อ แต่สะออนอีหลีครับ ผมเห็นงามดี ผมว่ามันงามดีเบิ่งนะครับ
มีน้ำใส่
เบิ่งครับพี่น้อง
มันก็ดี สมมุติว่า
คุณตาบ่ธรรมดาเด้ครับ ผมเบิ่งไฮ่เพิ่นนะครับ ไฮ่เพิ่นเป็นตาอยู่ครับ มีสุอย่างสุแนวครับ ในนี่มี
ข้าวโพดแล้งก็ปลูกเด้
เพิ่นครับ ข้างในครับ ครับ เกษตรพอเพียงอีหลีครับ อยู่เพิ่นมาปลูกอ้อย ปลูกไอ้นี่ครับ หญ้าเนเปียนะครับ อันคุณถามอีกนะครับ คุณตา อันเวลาเฮาตัดนี่ อีกจักโดนจังไหนมันจังสิโป่งขึ้นอีก ตัดได้อีกครับ
แล้วตามปกติเฮาคันเฮาตัด คันเฮามีน้ำมีหยังใส่ธรรมดา มันสิประมาณจักเดือนหนึ่ง เดือนเศษๆ ก็ตัดอีก
คุณตาได้ฮองพื้นหยังบ่
บ่
คืองามดีแท้ มันดินใหม่บ่เหรอ
บ่ หญ้า บ่ใหม่เด้ค่ะ หญ้าที่ทำได้ดู มันงามอยู่
ปลูกมันโดนแล้ว
คือว่าปุ๋ยของมันก็คือน้ำหญ้าเนี่ย
อ๋อ ปลูกไอ้สักร่องคือยังร่องมันร่องอ้อยเลยเนาะครับ
แม่นๆ คือร่องอ้อย
แล้วก็ตัดลำมาวางแล้วก็สับคืออ้อยเลยค่ะ
มีฝุ่นมีปุ๋ยใส่ก็โอ้ยแฮ่งดีละ
อ๋อ เฮาเอาไปให้งัวเฮากินแล้วก็บ่ต้องสับบ่ต้องหยัง มันกินเลย
บ่มีเครื่องสับ
มันบ่มีเครื่องสับ
กินได้มันก็กิน แต่ว่าโดยมากมันสิบ่ค่อยเหลือนะ
อ๋อ แต่ซ้ำนี่ เอา ขอโทษนะครับ ตัดมานี่ ตัดมานี่ กิน มันกินได้จักตัวครับนี่
แปดตัวอยู่
อ๋อ แปดตัว อ๋อ
บ่ได้ออกจักเทื่อ อยู่แต่ในคอก
แต่ว่าเลี้ยงงัวบ่ได้ออกคอกจักเทื่อ บ่มีหม่องไป
ว่างๆ สิไปเบิ่งงัวคุณตาคุณยายอยู่ครับ งามๆ ครับ แดงใจวายอยู่งัวเพิ่นแหม
มีแต่อยู่ในคอกมันบ่ได้
มาเลย มาเลยจ้า
ครับผม ครับผม สะออนหลายผม
แต่ว่าหมาก็มีเด้ ล่ามไว้ยามเว็น จ้ะ ล่ามไว้
ครับผม
มันบ่มีหม่องสิไป
รับแขกยามเว็นต้องผูกไว้หมา
มันมี ครับ มีของคนซุมื้อนี่ เขาเจ้านำไฮ่นำนาที่แล้ว เขาเจ้าก็ปลูกมันปลูกหยัง
ครับ
คันบ่ปลูกมันเขาเจ้าก็ไถฮุด
มันเอาลงไปเลี้ยงนาไผบ่ได้ มันมีแต่สิ่งแต่ของเพิ่น อ๋อ เราก็ย้านมันไปทำลายของเพิ่น
ครับนี่แหละครับ ชีวิตเกษตรกรนะครับ อยู่อย่างมีความสุขครับ เพิ่น
เลี้ยงเพิ่นบางทีดอก
ครับผม
เลี้ยงมางั้น ครับ ปี 62 เนี่ย
ก็ขอรบกวนคุณตาคุณยายสมีเนาะครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ นี่ครับ งามเลยครับ หญ้าเพิ่น นี่ครับ เพิ่นปลูก เพิ่นตัดให้งัว เพิ่นตัดบ่เท่าใดเด้ ประมาณเคิ่งเนี่ย ไอ้ละเคิ่งข้อง ประมาณสามร่อง
มื้อละสี่ร่องต่อมื้อเนี่ย
อ๋อ แปดตัวนี่กินมื้อละสี่ร่อง
แม่น
อ๋อ
ตัดบ่สุดได้ จ่งไว้ซ้ำนั่นล่ะ
ครับ หลังจากนี้ไอ้มันกินหญ้าแล้วก็ไปกินข้าวโพดต่อบ่ครับ อ๋อ ไอ้ข้าวโพดนี่ก็ไว้ใส่เลี้ยงสัตว์คือกัน อ๋อ นี่ครับ ชีวิตเกษตรกร ตาอิจฉาครับ ตาอิจฉาเพิ่นมีเฮือนมีซาน มีงัวมีควายนะครับ มีเพิ่นก็แค่มีไฮ่มีนาครับ เป็นตาอิจฉาเพิ่นครับ เพิ่นอยู่แบบมีความสุขครับ บ่ได้ดิ้นรนอีหยังมากมายครับ เพิ่นปลูกนู่นครับ มีเพิ่นปลูกไอ้ ทางไกลๆ พุ้นครับ เพิ่นปลูกไอ้ข้าวโพดไว้ เพิ่นว่าคนกินผัก กินฝัก งัวกินต้น ว่าซั่นว่าครับ นะครับ หญ้าเพิ่นก็ปลูกไว้อยู่ครับนี่ ครับ หญ้าตัวนี้นะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรผู้ที่เพิ่นเลี้ยงงัวนะครับ เกษตรกรที่นะครับ หญ้าเนเปียตัวนี้ก็เป็นหญ้าทางเลือกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปลูกง่ายเพิ่นว่าครับ บ่ได้หยังนะ อันนี้บ่ได้หดน้ำนะครับ ตั้งแต่เดือน ธันวาครับ นะครับ ปลูกแถวแถวปีใหม่นะครับ งามหลายครับ ดีกว่าไปซื้อครับ ซื้อเพิ่นกะนั่นครับ ในพื้นที่เพิ่นปลูกบ่เกินประมาณไร่หนึ่งมั้งครับเนี่ย ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม ช่องชาวดินพาเฮ็ดพาสร้างครับ สวัสดีครับ